Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่าน ภาพนี้คือพระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์งดงาม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา มีความศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ทั้งเหรียญ ทั้งพระผง และอื่นๆ และพระผงพุทธคุณองค์นี้ก็เช่นกัน ขอท่านทั้งหลายมีความศรัทธาเท่านั้นเอง ต้องขอขอบคุณอาจารย์เสือคนดังเมืองเพชร คนที่อาจารย์เขาเท่จริงๆครับ และใจดี มอบพระมอบเหรียญ โอ้ หลายองค์ครับ ให้บิ๊กแอ๊ดมาเผยแพร่ จึงขออนุญาตนำเบอร์โทรศัพท์ให้ทุกท่านเผื่อสอบถามพูดคุยศึกษาเรื่องพระเครื่องต่างๆ ขอบคุณครับ อาจารย์เสือครับ ขอบคุณครับ รายการเราก็เน้นเน้นเน้นมากๆ ก็คือบูชาด้วยใจด้วยความศรัทธาศึกษากันไปนะครับ และบูชาด้วยพุทธบารมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ องค์นี้พิมพ์นี้แบบนี้ ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์ หลายท่านถามผมมาตอบให้แล้วนะครับ ผมมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เมตตาศักดิ์สิทธิ์ เดินทางทั่วประเทศ เดินทางทำธุรกิจการงาน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ มีแต่แคล้วคลาดปลอดภัยมาตลอดทุกครั้งไปครับ เรื่องนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหลายๆท่านที่บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังมานะครับ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ปาฏิหาริย์มากๆ องค์นี้องค์นี้แบบนี้ พุทธคุณ 108 ชัดเจนที่สุด พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ไม่ว่าใครได้บูชาแล้ว ต้องมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อย เป็นที่กล่าวขวัญกันมาจนถึงทุกวันนี้ สะสมเป็นสิริมงคลบูชาติดตัว เป็นสิริเป็นมงคล บารมีศักดิ์สิทธิ์ แห่งหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ เรียกว่าดีและสุดยอด โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว โอ้โห โอ้โห สวยงามทีเดียว
ได้เสด็จลงมาประจำอยู่อย่างทิศตะวันออก
หลายท่านค้นหา หลายท่านมีแล้ว หลายท่านต้องบอกว่าอยากได้ อยากได้ อยากพบ อยากเจอ เป็นสิริ เป็นมงคลครับ ใครๆก็อยากมีครับ หลายท่านผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ต่างประจักษ์กับตัวเองมามากมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ ปลอดภัยและศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวทั่วไทยจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ทุกท่านครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับ ต้องขอมาลาโทษจริงๆ ไม่มีสคริปต์ครับ พูดจากใจออกมา ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ